สวัสดีวันพฤหัสที่ เก้า กันยายนค่ะ นี่อาหารเช้าและเที่ยงของโอนะคะ ตอนประมาณเกือบบ่ายสอง อันนี้พริกปลูกเองในกระถางค่ะ เขียวเขียว ส่วนอันนั้นก็เป็นอาหารเช้าของฮิว บรรยากาศแบบขี้เกียจไปช้อปปิ้งค่ะ ก็เลยกินอะไรเท่าที่มีในตู้เย็น ตึง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ โอกำลังทำแกงมัสมั่นไก่ นี่ ใกล้จะได้กินละ แล้วก็มีขนมเค้กโอทำเค้กกล้วยหอม โหลไม่มีแป้งตาว่าวตาบัวแดงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เป็นแป้งที่มีในอังกฤษ รู้สึกว่า texture มันจะไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตามันไม่เหมือนเค้กกล้วยหอมบ้านเราเลยอะไม่รู้โอเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกว่าแป้งสาลีมันก็คือแป้งสาลีมันก็น่าจะทำเค้กได้เหมือนกัน ปรากฏว่ามันหน้าตามันไม่ได้ texture เหมือนเค้กกล้วยหอมเมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนดู painting อันนั้นดิ สวยไหม เป็นกระท่อมริมทะเลของฮิว สวยเนาะ ดูเมฆสิ ดูการไล่สีดิเพื่อนๆ สวยเนาะ นี่คือฝีมือคุณนายเจลนะเพื่อนๆ ต้องขอบคุณคุณนายเจลที่เป็น paint รูปดีๆมาให้ โอก็ว่าแขวนไว้ในห้องครัวเพื่อนๆ ให้บรรยากาศ relax relax ขอบคุณคุณนายเจลอีกทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณแจนด้วยที่ส่งภาพ painting มาให้ น่ารักมากเลย เสร็จแล้วนี่นะคะ มัสมั่นไก่ แกงมัสมั่นไก่โป๊ะ
Thank you very much.
Enjoy.
I will.
ของหวานเป็นเค้กกล้วยหอมใส่วอลนัทด้วยนะคะ คือนี่แป้งที่โอใช้เป็นแป้งอังกฤษเนาะ texture จะไม่ค่อยเหมือนแป้งเค้กไทยเท่าไหร่นั่นของฮิว Enjoy ฮิว I hope you
These look to me like two pound plates.
enjoy it. Eat exactly two pound plate. <laughs> โอซื้อจากร้านขายของมือสองค่ะเพื่อนๆ อร่อยไหม
Mm.
It's okay.
Banana. Thank you.
อืม เค้กกล้วยหอม สงสัยต้องพยายามหาแป้งบัวแดงมาใช้ แป้งตาอะไรนะ ตาว่าว แป้งไทยอันนี้ออกมาแล้วเป็นแบบ มันไม่ได้อะมันไม่ใช่อ่ะ แบบนี้มันไม่ฟินอ่ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งจาก charity ที่เราไปเปิด garden เนาะ ผู้หญิงคนนั้นเขาเลี้ยงผึ้งเองแล้วเขาก็ ทำเอง แล้วก็ทำใส่ขวดมาขาย อึ๊บ อืม ดูดีว่าเผื่อจะอร่อยขึ้น <laughs> อ่ะ
Made by Claire.
Her name is Claire.
Yes.
ตอนนี้อยู่เทสโก้นะ โหดูข่าวล่าสุดที่มันมีคนเอามีดไล่ฟันเนาะ บางที่เขาก็มีความปลอดภัยเพื่อนๆเวลาขายมีดเขาก็ห้อยแค่กระดาษ เราถือแบบนี้ไปแล้วเราก็ได้กระดาษได้ได้มีด นี่ราคาสิบห้าปอนด์โอ้เด็กน้อยกรีดสวัสดีวันศุกร์ที่สิบกันยายนนะคะ วันนี้เราสองคนมาดูแข่งจักรยานทัวร์ทัวร์รอบเกาะอังกฤษค่ะเพื่อนๆ แล้วมันมีช่วงนี้ที่เขาผ่านมาในเมืองเราพอดีเราก็เลยแวะมาดูกัน มาสักทีเถอะว้าว Incredible Park สนุกไหม <laughs> จักรยานไปฝนตกพอดี อาหารเย็นวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่สิบกันยายนค่ะ ข้าวราดแกงพะแนงเนื้อค่ะ อันนี้ไม่ใช่มะเขือเปราะนะ แต่เป็นถั่วกรีนบี <laughs> ราดกับข้าวหอมมะลิ ส่วนฮิวก็เหมือนกัน แต่ว่าข้าวนิดเดียว Enjoy ค่ะ
I am already. Thank you very much.
สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ตอนนี้โออยู่ที่หมู่บ้านแฮมชอนะคะ เรามาดูงานแสดงพืชพันธุ์เกษตรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน ดอกเดเลียหนึ่งแจกันมีสามดอกที่บานนี่ นี่คนที่ได้รางวัลชนะเลิศดอกใหญ่มาก <laughs> อันนี้เป็นดอกไม้แบบแบบ mix นะคะ อันนั้นได้ที่สาม นี่น่านั่นดอก sunflower อันนี้ได้ที่สอง อันนี้น่าจะได้ที่หนึ่งอันแรก อันนี้เป็นดอกพี อันนั้นได้ที่หนึ่ง มีประกวดเครื่องดื่มด้วย อันนี้เป็นเครื่องดื่มผลไม้แบบมีแอลกอฮอล์ ส่วนอันนี้เขาเรียก cordial แบบไม่มีแอลกอฮอล์ อันนี้ประกวดภาพศิลปะ painting ไม่ว่าจะ paint ด้วยสีอะไรก็ตามเนาะ รางวัลที่หนึ่งดูได้เนี่ย รูปกวาง ที่สอง ที่สองกับที่สาม มีหมอนอิง โอ้ชอบตรงหมอนอิงเนี่ยแหละ สวย อันนี้ longest leek คือ leek ของใครยาวที่สุด <laughs> นี่ รางวัลที่หนึ่ง ยาวมาก อันนี้รางวัลที่สอง มีประกวดคัดลายมือด้วยนะเพื่อนๆนี่ คนนี้ได้รางวัลที่หนึ่ง ดูลายมือคนได้รางวัลที่หนึ่ง ส่วนอันนี้รางวัลที่สอง ส่วนคนนี้คนได้รางวัลที่สาม มีประกวดผลงานของศิลปะของเด็กเนาะ บ้านหนู <laughs> อันนี้น่ารักมากเลย Mice Welcome คนนี้ได้ที่สอง บ้านหนูข้างในมีหนู อันนั้นได้รางวัลที่สาม ต้องเปิดดู House for Mouse บ้านของหนูอ่ะเพื่อน นี่คนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง อ่ะ House for Mouse ได้รางวัลที่หนึ่ง นั่นมีทางรูให้ให้หนูเข้า ประกวดมะเขือเทศ แอปเปิล คนนั้นได้รางวัลที่หนึ่ง ไม่รู้เขาตัดสินยังไงเนาะ อาจจะชิมก็ได้รสชาติ อันนี้ก็เป็น herb
Best misshapen vegetable.
อันนี้รางวัล รางวัล Best Misshapen Vegetable อะค่ะ ก็คือผักผลไม้ที่มันรูปร่างแปลกๆ อันนี้ได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ใหญ่เนาะ
Good first prize.
นี้เอ้ย ไม่ใช่ นี่ได้รางวัลที่หนึ่ง อันนั้นรางวัลที่สอง ดูอันนี้ดิ ส่วนอันนี้ก็เป็นผัก Bunch of kale ผักเคล โอ้ bean อันนี้ได้รางวัลที่สามที่สองนั้นรางวัลที่หนึ่ง Green bean Cooking apple น่ะนี่รางวัลที่หนึ่ง ดูสวยนะ รางวัลที่สองแต่ Cooking apple ไม่ได้ส่งเข้าประกวดเยอะนี่ไงโอกาสร่วมมาละ ส่วนนี้เป็นมันฝรั่ง แล้วก็อันนี้เป็น exotic fruit นี่ไง โออาจจะเอา exotic fruit เข้าร่วมประกวด อันนี้เหมือนแตงโมเลย อุ้ยนั่นดู aubergine เราได้ที่สาม เลมอนได้ที่สอง ส่วนอันนี้ได้ที่หนึ่ง Hill what is it? This is watermelon.
It's like a melon, yes.
อืม อันนี้ cucumber นี่ได้รางวัลที่หนึ่งดู เอาแบบนี้โอก็เข้าประกวดได้นะเนี่ย ปลูกเองมาประกวดได้เลยนะเนี่ย เพราะเอาแตงกวาไทยเข้าประกวดเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ courgette ก็คือเหมือนซูกินี่นั่นเอง ที่อังกฤษเขาเรียก courgette นั้นได้ที่สอง ที่หนึ่งอันนี้เพื่อนๆ ว้าว ชอบตรงไข่นี่แหละ รางวัลที่หนึ่งเป็นไข่ Guinea fowl egg fowl คือ คือไก่อะไรเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวปีหน้าโอจะเลี้ยงนกกระทาส่งไข่นกกระทาเข้าประกวด มีพวก marmalade แล้วก็ chutney เลยนะคะ มาประกวด แล้วก็มีสโคนอันนี้คนนี้ได้รางวัลที่หนึ่งนี่มีร่องรอยการชิมแสดงว่ามันอร่อย แล้วก็ Victoria Sponge Cake นี่ได้รางวัลที่หนึ่งแปลว่าอันนี้อร่อยที่สุด ก็มีขนมปัง อุ้ยอันนี้ได้รางวัลที่หนึ่ง ขนมปัง รางวัลที่สอง แล้วก็เป็นพวก tray bake ข้อนี้ขาดไม่ได้เลย shortbread
It's waiting in at the moment to get waiting for delivery of his COVID.
Today your dinner will be steak.
It will be steak
Yes.
and I think a bit of pickle.
Where the pickle came from?
Pickle comes from somebody's garden and they put a fancy top on it, but actually underneath it's just that.
It's a mixed pickle.
It's mixed pickle.
Hmm.
But looking at it, I would say this was made round about the twelfth of August. Just guessing. Now let's, let's look on.
It have a label มั่ว
Let's look on the, oh, look, twelfth of August.
มาก
I was right. Oh God.
เปิดไม่ได้ <laughs> ส่วนของโอเป็นมาม่ากิมจิค่ะ นี่กิมจิเอาไว้โปะหน้า ส่วนเส้นนี่เน้นต้องต้มค่ะ เพราะว่าต้องให้เส้นมันแบบสุกๆ สุกๆจริงๆ เสร็จแล้วนั่นนะคะ ดินเนอร์ของฮิวส่วนของโอนั่นกิมจิ ช่วงนี้โอกำลังชอบดูรายการทีวีชื่อ Rich House Poor House นะคะ มันเป็นรายการทีวีที่แบบว่าเอาสองครอบครัวที่จนอยู่ระดับล่างของรายได้ต่อต่อครัวเรือนอะเนาะ รายได้ต่ำสุดของ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำล่างของอังกฤษอะค่ะ มาสลับกับคนที่รายได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนของอังกฤษเนาะ สลับบ้านกันอยู่ บ้านที่รายได้น้อยเขาก็จะมีเงินที่แบบหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว มีเงินใช้อะค่ะต่ออาทิตย์ประมาณร้อยกว่าปอนด์นิดๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ส่วนคนที่แบบระดับรวยมาก เขาก็จะมีเงินใช้ต่อสัปดาห์ระดับ หนึ่งพัน ปอนด์ขึ้นไปค่ะ บางบ้านก็ สองพัน ปอนด์ สามพัน ปอนด์ก็มีค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วก็ ก็ได้เก็บความรู้อะไรดีๆนะคะเพื่อนๆ ดูเพลินดีค่ะ โอ้ชอบแบบว่าชอบดูแล้วก็ดึงเอาจุดดีของบ้านหลังนั้นมาดูมามาคิดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ บ้านที่จนอย่างเงี้ยเพราะอะไรเขาถึงจน เพราะอะไรเขาถึงแบบเป็นหนี้แล้วไม่ได้ลืมหูลืมตาสักทีอะไรเงี้ย บ้านที่รวยอย่างเงี้ย ส่วนมากบ้านรวยที่เขาเอามามักจะเป็นบ้านที่แบบว่าเริ่มจากศูนย์จริงๆ แล้วก็ก่อร่างสร้างตัวมาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ บางบ้านที่จนมากๆก็น่าสงสารดูไปก็น้ำตาไหลตามเขาไปค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ Vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย